เชิญ
ท่านประธานวุฒิสภา และและเพื่อนสมาชิกครับ ในรายละเอียดของรายงานนะเราได้จัดทำนะเพื่อการประหยัดงบประมาณทำเป็น ร่างนะครับแล้วก็เสนอไว้แจกจ่ายให้ทุกท่านอยู่ที่บนโต๊ะนะครับในในสภาแห่งนี้เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นปกสีเหลืองนะครับมีรายละเอียด ของการศึกษาอย่างอย่างครบถ้วนนะครับ วันนี้สำคัญมากครับก็ขอเสนอ รายงานฉบับนี้เพื่อให้ สภาของเราได้พิจารณานะครับเพื่อจะได้แจ้งไปยังคณะรัฐมนตรี กรรมการการเลือกตั้งสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งพรรคการเมืองแล้วก็มหาวิทยาลัยต่างๆนะเพื่อได้ใช้ประโยชน์ต่อไปครับขอบคุณครับ
ครับลำดับต่อไปขอเชิญสมาชิกที่ประสงค์จะอภิปรายนะครับยกมือแสดงตนเพื่อเข้าชื่ออภิปรายครับ ท่านยกมือไว้นะครับเจ้าที่กำลัง ดูรายชื่ออยู่นะครับ ขณะนี้มีท่านนะครับพลเอกเลิศรัตน์รัตนวานิชนะครับ สองผู้ช่วยศาสตราจารย์เฉลิมชัยบุญยลีพันธ์สามท่านคำนูนสิทธิสมานนะครับสี่ท่านลนวลิตปริยฉัตรกูล นะครับท่านใดผมยังไม่ได้อ่านชื่อยกมือไว้นะครับ ห้าท่านสุรเดชจิรัฐทิติเจริญหกท่านธานีสุโชดายน มีอีกไหมครับ มีท่านวงสยาม เจ้าหน้าที่บันทึกชื่อ ครับ เจ็ดว่าที่ร้อยตรีวงสยามเพ็งพานิชภักดีนะครับ ท่านสามารถส่งรายชื่อต่อเจ้าที่ได้นะครับ ลำดับแรกเชิญท่านพลเอกเลิศรัตน์รัตนวานิชครับเชิญครับ
กราบเรียน ท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพ กระผมพลเอกเลิศรัตน์รัตนวานิชสมาชิกวุฒิสภา ขออนุญาตอภิปราย รายงานของ คณะกรรมาธิการการพัฒนาการเมืองและการมีส่วนร่วมของประชาชน ในเรื่องความสำคัญและบทบาทในการปกครอง ระบบรัฐสภาไทยของวุฒิสภา ก็ขอกราบเรียนว่าการศึกษาในเรื่องนี้มาใน จังหวะที่ เหมาะสมแล้วก็ สอดคล้องกับสถานการณ์ ของการเมือง เราได้ผ่านการเลือกตั้งสสไปแล้ว เราได้รัฐบาลใหม่แล้ว ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภา ซึ่งชุดนี้จะหมด สิบเอ็ด พฤษภาคม ปี หกเจ็ด หลังจากนั้นก็จะมีพระราชกฤษฎีกาภายใน ห้า วัน ให้กำหนดวันเลือกตั้งหรือวันสรรหาหรือวันเลือกกันเองของสวชุดใหม่ ซึ่งใช้เวลาประมาณ สอง เดือน ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ วัน แล้วก็จะประกาศในราชกิจจาเพื่อให้ได้สมาชิกวุฒิสภาชุดใหม่จำนวน สองร้อย คน อย่างเช่นที่ทางคณะกรรมาธิการได้กรุณาไปศึกษาและก็รายงานให้ทราบ ซึ่งผลการศึกษาก็มีในหลายๆประเด็น กับผมคงไม่มีเวลาที่จะพูดในครอบคลุมทุกเรื่อง ก็ขอจะขอเน้นในเรื่องของการได้มาซึ่งสวชุดใหม่เนี่ยผมเองเป็นสวที่ผ่านการเลือกกันเองมา และได้มา สองร้อย คนในกระบวนการเมื่อ สี่ ปีที่แล้ว จากนั้นคสช.ก็ติ๊กให้เหลือ ห้าสิบ คน แต่ประเด็นคือได้มีการทดสอบกระบวนการนี้ในการให้ได้มาซึ่งสวไปแล้วหนึ่งครั้ง เพียงแต่การดำเนินการใน สี่ ปีที่แล้วเนี่ยได้ปรับเปลี่ยนแตกต่างไปจากสิ่งที่จะเกิดขึ้นในปีหน้า เพราะว่าในการยกร่างกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญ ว่าด้วยการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภา เมื่อ สี่ ปีที่แล้วนั้น ได้มีการใส่บทเฉพาะการปรับเปลี่ยนวิธีการเลือกกันเองของสว รวมถึงจำนวนกลุ่มก็ลดลงเหลือ สิบ กลุ่มอาชีพ แล้วก็ยังมีการส่งโดยตัวเองส่งโดยองค์กรที่เกี่ยวข้อง ฉะนั้นจึงไม่สามารถนำมาเปรียบเทียบกับการเลือกกันเองที่จะเกิดขึ้นในปีหน้าได้ ซึ่งเป็นกระบวนการที่ผมขออนุญาตใช้คำว่าสลับซับซ้อนยุ่งยาก และจะนำมาซึ่งการได้มาซึ่งบุคลากรที่จะเป็นสมาชิกวุฒิสภา แบบอาจจะใช้คำว่าเป็นการใครจะโชคดีกว่ากัน เหตุผลเพราะว่าเริ่มต้นให้ไปสมัครที่อำเภอเนี่ยในอำเภอเรามีอยู่ถึง แปดร้อยเจ็ดสิบแปด อำเภอ แต่ละอำเภอจะมี ยี่สิบ โต๊ะ ก็ลองคูณดูแล้วกันนะครับ ก็จะมีประมาณ หมื่นแปดพัน เจ็ดพัน โต๊ะที่จะเข้าสู่กระบวนการที่จะต้องดำเนินการตามกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญ ถ้ามีคนสมัครโต๊ะละสามคนก็จะมีผู้สมัครประมาณ หกหมื่น คน ถ้าสมัครโต๊ะละห้าคนก็จะมีผู้สมัครประมาณ เก้าหมื่น คน เพื่อจะเลือกกันเองให้มาเหลือสองร้อยคน กระบวนการเลือกกันเองนั้น มีถึงหกขั้นตอน ที่อำเภอสองครั้งจังหวัดสองครั้งระดับประเทศสองครั้ง โดยในแต่ละระดับนั้นจะเลือก ในกลุ่มตัวเอง ให้เหลือจำนวนที่กำหนดไว้ในกฎหมาย เช่นระดับอำเภอถ้ากลุ่มไหน โต๊ะไหนอำเภอไหนมีสมัครเกินห้าคน ก็ให้เลือกกันเองในกลุ่มนั้นให้เหลือห้าคน จากนั้น ในอำเภอนั้นก็จะมียี่สิบโต๊ะ ก็ทำเหมือนฟุตบอลอาชีพของยุโรป เอาโถมาเอากลุ่มที่หนึ่งถึงยี่สิบเป็นสลากใส่ลงไป หยิบขึ้นมาห้า ห้ากลุ่มเป็นสายหนึ่งอีกห้ากลุ่มเป็นสาย B สาย C สาย D เราก็จะแบ่งผู้สมัครในอำเภอนั้นออกเป็นห้าสายเป็นสี่สายสายละห้าทีม จับเข้าสี่ห้องเลยนะครับทันทีเลย ไม่ได้เว้นวันเว้นคืน เหมือนครั้งที่แล้ว เอาห้องนี้มาเป็นสาย A มีห้ากลุ่ม กลุ่มที่สอง สาม สี่ ห้าซึ่งจะเป็นกลุ่มอาชีพอะไรก็ไม่รู้เพราะจับฉลากขึ้นมา จะเลือกกลุ่มที่หนึ่ง ซึ่งเป็นสมมุติเป็นข้าราชการบำนาญ ในกลุ่มของตัวเองไม่มีสิทธิ์เลือกตัวเอง และทั้งหมดนี้ดำเนินการภายในชั่วโมงภายในนาที ไม่รู้ล่วงหน้าว่าเราจะต้องไปเลือกใคร เพราะสลากเพิ่งถูกจับขึ้นมาแล้วก็จับเข้าห้องเลย วิธีนี้ใช้ดำเนินการเช่นเดียวกับจังหวัดและประเทศ ไปถึงจังหวัด ท่านก็เลือกกันเองในกลุ่ม ให้เหลือไม่เกินห้าคน จากนั้นก็จับท่านจับฉลากยี่สิบ ชื่อนี่ใส่ไปในโถ สาย A B C D จับท่านเข้าห้อง นะครับในจังหวัดหนึ่ง จะมีมาจากอำเภอต่างๆถูกไหมฮะอำเภอละห้าคนห้าคน แล้วก็ไปลงคะแนน เลือกกลุ่มอื่นนะฮะไม่ได้เลือกกลุ่มเราเองนะถึงเรียกคำว่าเลือกไขว้ จากนั้นก็เอาสองคน สองคนของจังหวัดนั้นในแต่ละกลุ่มอาชีพที่มีคะแนนสูงสุดส่งไประดับประเทศ ระดับประเทศเอาเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดคูณสอง ก็จะมีหนึ่งร้อยห้าสิบสี่คน เนี่ยนั่งเรียงไปยี่สิบโต๊ะเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบสี่คนหนึ่งร้อยห้าสิบสี่คน มันเยอะเขาเลยบอกเลือกกันเองซะก่อนในกลุ่ม หนึ่งร้อยห้าสิบสี่คนนี้ก็เลือกกันเองให้เหลือสี่สิบคน สี่สิบคน ยี่สิบโต๊ะ ในสี่สิบคนนี้ ทำยังไงครับถึงจะได้สิบคนที่เราอยากจะได้มาเป็นสวในฝัน เอาโถมา เอาสลากใส่ลงไปยี่สิบสลาก หยิบขึ้นมาสาย A ห้ากลุ่ม ห้ากลุ่มอาชีพนะ จับเข้าห้อง หนึ่ง สาย B เข้าห้องสองสาย C เข้าห้องสามสาย D เข้าห้องสี่เลือกเลยครับ สี่กลุ่มเลือกอีกกลุ่มหนึ่ง ซึ่งกลุ่มแต่ละกลุ่มเมื่อกี้ผมเรียนว่ามีสี่สิบคน ก็จะถูกอีกสี่อาชีพมาเลือก ให้ลงคะแนน ได้คนละห้าคะแนน คนที่มีคะแนนสูงสุด ในสี่สิบคนนี้ลำดับหนึ่งถึงสิบ จะเป็นสว สิบคนนี้มาจากใครมาจากอีกสี่กลุ่มซึ่งเขาเลือกโดยที่เขายังไม่รู้เลยว่าจะเป็นใครเพราะสลากเพิ่งจับเมื่อ ชั่วโมงที่แล้ว เราก็จะได้สวสิบคนจากยี่สิบกลุ่มอาชีพ ครับนี่คือสิ่งที่กำหนดไว้ผมก็ขอกราบเรียนว่า ไม่แน่ใจว่าจะได้คนที่ ดีที่สุดหรือไม่อย่างไรเพราะเราจะไม่รู้จักแน่นอนนะนั่นเป็นประเด็นที่ผม ไม่ค่อยเห็นด้วย ข้อเสนอบอกให้เริ่มที่จังหวัดก็ยังค่อยยังชั่วหน่อยผมก็เห็นด้วยว่าไปเริ่มที่จังหวัดแต่ถ้าจะยังคงไว้ด้วยวิธีนี้ เรื่องคุณวุฒิการศึกษา ไม่มีกำหนดไว้เลย ไม่ต้องจบประถมหนึ่ง ซึ่งเราก็ควรที่จะกำหนดสักปริญญาตรีแต่อาจจะเว้นได้เราเขียนเว้นบางกลุ่มอาชีพได้ บางกลุ่มอาชีพเช่นทำนาทำสวนนี่ก็เป็นกลุ่มอาชีพ ก็ไม่ต้องมีปริญญาตรีก็อาจจะพอไปได้นะครับแต่ว่าไม่ใช่ว่าทั้งหมดเนี่ยไม่มีคุณวุฒิเลย ในส่วนของ การเว้นการให้เป็นสวได้ครั้งเดียวเนี่ย เพราะคุณสมบัติเขียนไว้ว่าคนที่จะสมัครเป็นสมาชิกวุฒิสภา ต้องไม่เคยเป็นวุฒิสภามาก่อน นี่ก็โดนแล้วนะครับเนี่ย บางคนเป็นเพราะเราเพราะเราทับมาปีเดียว ถูกบังคับให้เป็นสวชุดที่หนึ่งนี่ ในชีวิตเขาที่เหลืออยู่เนี่ย เขาจะไม่สามารถไม่สามารถสมัครสมาชิกวุฒิสภาได้เลยเพราะไม่ได้เขียนยกเว้นให้กับผบ.เหล่าทัพไว้ สำหรับพวกที่นั่งอยู่ในห้องนี้แน่นอนครับท่านไม่มีสิทธิสมัครอีกเพราะว่าเป็นคุณสมบัติต้องห้ามนะฮะ ในส่วนของ เรื่องการ เลือกกันเองอย่างที่ผมได้กราบเรียนแล้วว่า ถ้าเราเลือกกันเองแบบไขว้แบบนี้แล้วก็ไม่ได้ ให้เวลาในการ อย่างน้อยก็ควรจะเว้นสักวันหนึ่ง แล้วก็บอกว่าพรุ่งนี้คุณจะต้องไปเลือกคุณอยู่ในสาย เอ มี ที่คุณจะต้องลงคะแนนให้เขาในอีกสี่ทีมอ่ะ มีชื่ออะไรบ้างเนี่ยมันก็ยังค่อย make sense หน่อย ไม่ใช่จับฉลากปุ๊บจับเข้าห้องเลย ครับผมก็คงไม่อยากจะใช้เวลาที่มากกว่านี้เพราะถ้าจะพูดเรื่องนี้พูดได้เป็นชั่วโมงนะฮะแล้วก็มีข้อคิดเห็นที่อยากจะปรับปรุงแก้ไขในร่าง ทั้งตัวรัฐธรรมนูญเองและตัวกฎหมายประกอบที่เกี่ยวกับการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภาซึ่งที่เขียนไว้เนี่ยมีหลายเรื่องที่ผมคิดว่าควรจะต้องแก้ไขและปรับปรุงเพื่อให้ได้คนที่สามารถมาทำหน้าที่ตามที่ท่านอาจารย์ได้ชี้แจงว่ามีอำนาจหน้าที่มากมายแต่คุณได้คนมาจากไหนก็ไม่รู้ด้วยวิธีการเดาสุ่มอะนะฮะครับก็ขอกราบขอบพระคุณท่านประธานครับ